เพื่อนเขาเห็นตอนที่ไม่มีใบใช่ไหมคะ
ใช่
เพื่อนเห็นตอนโทรมด้วย
ใช่
แล้วกลับมาอีกเอ่อสี่ถึงห้าเดือนเพื่อนเพื่อนเห็น
สี่เดือนห้าสี่เดือน
สี่เดือนเพื่อนมาเห็น บอกว่าไง
คนละเรื่องกันเลย
มันคนละเรื่องกันเลยแต่ยังมีความแบบแห้งๆหักๆอยู่เลยนะ
อ่า
สดๆจากไบโอเลยรอดมาได้เลย
ใหม่จากใบไม่มีสักใบ
เริ่มฟื้น
โอ้ไม่มีสักใบเลยเหรอคะ
ไม่มี
เริ่มฟื้นใบกับไบโอมาเนี่ยกี่เดือน
หกเดือน
หกเดือนหกเดือนได้อย่างนี้เลยสามชุดใบเต็มๆก็เอ่อเริ่มใช้แล้วกันพี่เริ่มใช้กันตั้งแต่มีนาเนาะแต่มีนาก็คือตอนนั้นลูกลูกยังเป็นเอ่อเป็นป๋องๆอยู่
อ่ามันคนละเรื่องกันเลย
เนาะ มันคนละเรื่องกันเลย
แทบไม่มีเหลือ
อืม
เนี่ยยิงตัวนี้ยิ่งโขนเลยนะนะแนวไป
โอ้พอเห็นใบใบกำลังแตกเข้าใหม่เลย
อ่าเนี่ยเนี่ยใบก็เหลือเหลือแค่ชุดนี้เอง
อันนี้เห็นชัดเลยเพราะใบเก่าน้อย
อ่า
ใบอ่อน
ทางทั้งแปลง
อืม
แต่ต้นที่เกือบไม่มีเหลือเนี่ยมันก็ยังเป็นสภาพนี้
โอ้ยังเป็นได้
อืม
ก็จะเห็นอยู่ครับว่าพื้นใบเก่าอ่ะใบดำๆเขียวๆเนี่ยเนาะ
นี่จากที่ไม่มีใบเหลือนะคะ
มีน้อย
นี้เจ็ดวันสูงสุดไม่เกินแปดวัน
เจ็ดวัน โง่ไม่เกินแปดวัน
นี่ฝนตกนะคะแต่พี่ชาติไม่มีข้อแม้ว่าฝนตกฉันไม่พ่นคือยังยังพ่นค่ะ
ไม่มี
นี่อากาศอย่างนี้ผมเอาเลย
เอาเลย
เออ
ไม่คอย
แถมจับใบก็ไม่มีด้วยค่ะในสภาพฝน
จับใบไม่ใส่ อะไรบ้างเนี่ยฉีกกดมาเลยจับใบไม่ใส่ ใช้อย่างเดียวตัวเดียวต้นทุนลดไปครึ่งหนึ่งจาก สี่พัน เหลือ สองพัน ต่อพันลิตรเนาะแล้วก็ทางดิน
ไม่ใส่
ไม่ใส่ด้วยแสดงว่าต้นทุนระยะทำใบก็ถูกมากเลยแค่มีไบโอกับยาแมลง
จากถังละสี่พันที่เราก็เหลือแค่สองพัน
ก็จบไบโอของพี่ซื้อชุดสิบแถมเจ็ดมาเนาะ
ครับ
สายบำรุงเราจบอยู่แล้วจบที่เราเราเจ้าที่บอกเนาะแคลเซียมโบรอนแมกนีเซียมซิงค์อะมิโนสาหร่ายอะไรพี่ไม่ได้เติมแล้ว
ไม่ต้องใช้
เออพี่ก็จบอยู่แค่แปดร้อยเจ็ดสิบหกบาทต่อพันลิตร
ใช่
บวกแค่ยาหนอนยาลาแมลงไป
อ่า
อ่าเพิ่มกันนิดหน่อยหนึ่งก็ตีเฉลี่ย สองพัน เลย
ลงครึ่งครึ่ง
ครึ่งหนึ่งเลย
ที่เห็นใบสวยเนี่ยคือพี่ก็บอกเขาไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะคะ
ทางดินก็ไม่ได้แตะ
ผมผมเป็นคนคิดคิดไม่เหมือนใครที่ผมไม่คุยตอนนั้น
เออ
คือเรายึดถือตัวไหนเรามั่นใจตัวไหน
อืม
เราก็ ใช้สภาพตัวนั้นไป
อืม
ลองไปให้สุดก่อนเนาะ
เอาไปให้สุด
ต้องให้สุด
วันหนึ่งฤดูกาลมันจะให้อะไรเราได้แค่ไหนค่ะมันควรจะต้องไปให้สุดแล้วมันถึงจะรู้ว่าอ๋อมันเป็นทางรอดให้เราได้หรือเปล่า
อ่า ใช่
เพื่อปีต่อไปเราได้ไปต่อไงแต่ถ้าปีนี้ใช้แล้วมันไม่โอเคปีหน้าคุณก็เปลี่ยนใหม่ได้
ใช่ ก็ปีแล้วที่พรรคพวกที่เขามีสามสี่หมื่นต้นเขาก็บอกเขาใช้ได้ผล
อืม
ผมก็คือเพื่อนฝูงอ่ะ เขาบอกมา
แปลงใหญ่แนะนำมาอีกทีก็กล้าเสี่ยงอยู่แล้วแปลงใหญ่เป็นไงเขาเสียปีเป็นสิบสิบล้านใช่ไหม
อ่าสามสี่หมื่นต้นอ่าใช่ เขาสั่งเป็นเป็นสองสามรถลาก
อืม
ค่ะ
อ่าถ้าเราซื้อมาทิ้งสามถัง
ค่ะ
สี่ถัง
อืม
มันแค่เศษๆเขา
เออ
ไม่เป็นไรแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่เกี่ยวเลยค่ะแต่ว่าต้องต่อ
แปลงเล็กเป็นใหญ่ก็ใช้ได้นะ
นั่นแหละใช่
เนื่อง
แต่เราก็ได้ความมั่นใจจากเขาแล้วเป็นตัวเสริม
ใช่ใช่
ดีเพื่อนยังน่ารักยังบอกไงเนาะ จากช่างไฟสู่เซียนทุเรียนเนี่ยเป็นเซียนยังทำไม่ได้อย่างพี่เลยนะเนี่ย
เขาก็มาดูนะเนี่ยเมื่อวันซื้อยังไปบ้านอยู่บอกว่าแล้วเหียทำไงอ่ะกูไม่ได้ทำอะไรเลย
พ่นอย่างเดียว
พ่นอย่างเดียว
ปุ๋ยก็ไม่ใส่
ไม่ได้
เออแต่แต่มันไปใช้แล้วใช้ไม่ได้ทุกแปลงนะ
เนี่ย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 เดี๋ยวมาดูอันเนี้ย
แปลงอื่นก็ต้องแปลงอื่นเขาต้องใส่ด้วยนะ
ทั้งทั้ง ทั้งแป
แต่ด้วยความของพี่เขาสม่ำเสมอ
เนี่ย
นี่โอ้โหนี่ไง นี่ก็อีกตัวหนึ่ง
อ่า
ผมเชื่อว่าพี่ก็มั่นใจแล้วแหละเพราะใบมันอยู่ขนาดเนี้ยยังไงลูกมันก็ต้องอยู่ให้อ่ะ
ผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย
ค่ะ
มองแล้วลักษณะสามงวดของการพ่น
อืม อืม
ถ้าฟื้นก็ฟื้น
เปลี่ยนแปลงเลยทันทีสาม
ใช่
อ่า
รอบ
เนี่ยยอดมันโผล่เลย
อืมจากที่มันแบบแห้งๆไปแล้วเนี่ยเนาะแห้งๆเป็นแบบนี้แล้วอ่ะ
ไม่มีใบเลยอ่าเหลือแต่กิ่ง เหลือแต่กิ่ง
เหลือแต่กิ่งอ่ะ
อ่าเนี่ยพอเราฉีดสามงวดอย่างนี้ให้เราเห็น
อ๋อมันเห็นอย่างนี้เลยแต่มันออกมาในวันนั้นนะกับสภาพพื้นใบแก่ที่มันไม่มีเนาะแต่มันยังออกมาให้ได้ยืดยาวแล้วก็พัฒนามาได้ขนาดนี้เพราะปัจจัยพื้นฐานต้องมี
อ่า ใช่ ใช่ นี่ใบกระดุมนะเนี่ยมีสองแถว
นี่ ใครมองไกลๆหมอนชัดๆเลยนะ ใบกระดุมพี่
จากสภาพที่ว่า
ใหญ่กว่าหมอนบางแปลงอีกอะ
ใบไม่มี
ใบไม่มีนะ
อ่า
เนี่ยนะ
นั่นแหละตำแหน่งมันยังอยู่เนี่ย
ใครมองไกลๆหมอนชัดๆเลยนะ
คือตำแหน่งมันจะเป็นแบบนี้ทุกต้นนะเนี่ย
โอ้
เนี่ยมันจะอยู่ให้เราเห็นร่องรอยอยู่อะ เนี่ยหายไปอะแล้วถ้า
แล้วตอนที่เพื่อนแนะนำมานี่เชื่อไหมผมจะได้ได้ผลขนาดนี้อะพี่
ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อนะ <laughs> แล้วก็โอ้แต่ก่อนก็ใช้ยามาเยอะเนาะในพื้นฐานของกระดุมเนาะวันนี้เราอยู่กันวันที่สิบสามกันยายนสองห้าหกแปดเนาะใบโผล่มาแล้วประมาณเจ็ดวันสิบวันเนาะเอ่อเดี๋ยวสิ้นเดือน กันยาเราลงสารใบแก่ปลายตุลา เห็นดอก นะครับบานก่อนปีใหม่เก็บประมาณแปดสิบวันเนาะกระดุมไม่ถึงเก้าสิบวันหรอกเนาะตัวเนาะ
อ่า นี่เก้าสิบวัน
เออเอาเนื้อเนื้อเนื้อแปดสิบเก้าสิบที่ที่พ่อค้าตัดกันก็ กลางกลางเดือนมีนา
อ่า
กลางเดือนมีนาเราได้ตัดราคา ต้องได้แล้วล่ะ
เดี๋ยวเราจะตามมาเก็บคลิปช่วงดอกอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวเรามาตามเก็บคลิปดอกของของพี่ชาติกันในช่วงต้นเดือนต้นเดือนไม่เกินกลางเดือนพฤศจิกาในเรื่องของการทำดอกกระดุมแปลงนี้เนาะแล้วก็เรื่องของการเก็บผลผลิตเพราะว่าตอนนั้น นะครับจะต้องมาวางแนวทางให้พี่เขาแต่งดอกยังไงให้บานก่อนปีใหม่
ครับนั่นแหละ
เนาะพอบานก่อนปีใหม่ปุ๊บนับไปเลยแปดสิบถึงเก้าสิบวันกระดุม เนาะ
แปดสิบวัน
อืมแปดสิบวัน ยังไงก็ต้องได้ กลางมีนาอยู่แล้วนี้เราอยู่กันวันที่สิบสาม
ครับ
สิบสามกันยาหกแปดค่ะ
สิบสามกันยายนหกแปดนะครับก็คือในพื้นที่จันทบุรีเนี่ยปัจจุบันนี้ก็คือว่าเอ่อฝนตกตลอด
ตกทุกวัน
ปุ๋ยก็ไม่ไม่กล้าให้เนาะ
ตกตกทุกวัน
ไม่ใส่เลย
เพราะที่ไม่กล้าให้เพราะต้นเฉยก็ยังสวยอยู่อะแล้วพ่นมาอย่างเดียว
นี่ฝนตกต่อเนื่องมาตั้งแต่เดือนไหนคะจันทบุรีใช่ไหม
ตั้งแต่เราขยายลูกกันนะ
ก่อนจะตัดกันก็ตกแล้วเนาะ
อ่า
ช่วงฟื้นต้นปีนี้จันทร์ก็เจอแต่ฝนนะคะไม่มีแดดให้เลย
ข้อข้อข้อดีที่มันได้อย่างเงี้ยนะพี่เอ่อต้นต้นมันสวยได้อย่างนี้โดยที่พี่ไม่ได้เติมอะไรเนี่ยคือพี่วินัยมีวินัยในการฉีดไงเนาะเออไม่มีข้ออ้างไงฝนตกเว้ยฉีดไม่ได้อะไรยังไม่ได้คือฝนตกใครก็หาจังหวะที่ที่ได้
ใส่ได้เวลาใส่เลย
ได้เวลาใส่เลยไงมันก็เลยสวย
อืม แล้วตอนฝนตกพ่นยังไงคะ
พอดูจังหวะเอา
อืม
จังหวะเอา
สมมติว่า
เปิดนิดนึง
เช้าเช้าตก
อืม
บ่ายแล้วเอาเลย
บาย
อ๋อบ่ายสะดวกก็คือฉีดเลย
สองชั่วโมงผมก็เอา
เอา
นี่ได้ใส่จับใบไหมคะ
ไม่ใช่
ไม่ใส่
อ๋อจับใบไม่ใส่ด้วย
control เลย
คนทนโดนเลย
<chuckles>
ไปคุยบ่อยไงไปเจอกันที่ร้านบ่อย
อ่า
<laughs> แต่ชอบใจกระดุมมากเลย สวยไหมเคยเคยเห็นกระดุมแปลงอื่นได้ได้ใบเท่าพี่ไหม
อันนี้ก็สวย ไม่เคย
ยังไม่เห็นเลยนะ
ก็ผมไปทุกสวนทุกสวนนะ
อืม
พักพวกกันเนี่ย ผมก็ไม่กล้าคุย เดี๋ยวหาว่ายังไงอะ
<laughs> เราก็มือใหม่ๆแล้ว
อย่างงู้นอย่างนี้อ่าเรา
เรามาทำหลังเขา
เออ
มือใหม่
อีกใช่ไหม
เออเราทำที่หลังเขา
อ่า แล้วเราเพิ่งเกษียณออกมา
อ๋อ
เราไม่ใช่มืออาชีพ
ปีนี้ใช้ไบโอคิดว่าจะเห็นการติดลูก ที่ดีขึ้นค่ะ
ต้องเห็นต้องเห็น
เห็นเพราะใบดีขนาดนี้ปีที่แล้วใบได้อย่างนี้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เลยที่ใบไม่เหลือเลยนะ
ไม่เหลือนั่นแหละเหลือเฉพาะกิ่งหลังๆนะกี่กิ่งแล้วมัน
อ๋อ
เนี่ยอันนี้ขึ้นใหม่หมด
อ๋อของนี่คือใบใหม่ทั้งหมดเลย
ใบใหม่หมดเนี่ยตอนนี้ก็ใบใหม่เนี่ยจะเหลือคือเนี่ยมันมันต่างกันอยู่แล้วใบ
อืม อ๋อใช่ใช่เห็นเพราะรุ่นพวกนี้ทั้งหมดอ่ะมันกลางประมาณนี้แหละเอาให้มันกลางนี่แหละ ก่อนสิ้นเดือนก็ได้นะยี่สิบยี่ห้าอะไรเงี้ยวันที่ยี่สิบยี่ห้าพ่นคุมไปเลยเพราะว่าทำไมทำไมพี่พ่นได้อย่างนี้นะเพราะว่าพื้นฐานใบเก่าของพี่ใหญ่ละ ใหญ่สวยพร้อมปรุงแล้ว ของคนอื่นถ้ามันไม่พร้อมปรุงเขาอาจจะรีดใบเพแต่ของพี่เนี่ยเอ่อถ้าพ่นไปปุ๊บยี่สิบวันรุ่นนี้มาปุ๊บมันอาจจะกลางเล็ก
อีกหนึ่งคนที่จันทบุรีแล้วฝนตกนะคะ แต่พี่ชาติฉีดทุกเจ็ดวัน
ไม่เกินแปดวันไม่ข้ามแปดนาที
ไม่ข้ามแต่
และนี่จากที่ไม่มีใบนะคะ อันนี้ให้ดูต้นใหญ่ ก็ไม่มีสภาพเหลือเลยค่ะ
มีสภาพของความแบบไม่สวยไม่โทรมเลย